ยืนด้วยกันเอาคู่เรื่องงานกันนะ
เรามีแฟนแล้วไม่ต้องมามองนี่ไม่มีผัว ไม่รู้
ประกาศอีกแล้วประกาศอีกแล้ว
ไม่ทำคีโม แม่นี่คือจะประกาศรับลูกสะใภ้ไม่ได้ไลฟ์ตั้งแต่ตอนนี้เลย
เอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเนี่ย
เออเดี๋ยวเอาออกให้
อย่ามาหลอกอย่ามาหลอกอะไร
เดี๋ยวเอาออกให้
เอาออกอะไร
เดี๋ยวแม่ออกให้
ออกที่แม่พูดเนี่ย
อ๋อ
จะได้เริ่มไลฟ์ตั้งแต่ตอนแม่พูดเลย
เอาออกคืออะไร
อันนี้เอาเรื่องงานกัน
เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรไม่ได้ยินอ๋อ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อย่ามาหลอกถามมาจากแม่เข้าใจไหม
ไม่ได้หลอกหาแม่มาตลอดเลย
ถามตรงๆไม่รู้เหรอเขาไลน์คุยกัน
อืม
โอเค
ครับ
อันนี้ของใคร
อันนี้เขาอัดเสียงแม่
อัดเสียงค่ะแม่ไม่เป็นไร
ของใครเอาใส่กระเป๋าอะ
ของแม่
อ๋อ
แม่ต้องพูดความจริงนะ ของใครใส่
เอ้ย
ยังโอเคนะคะอ่ะวัน
เนี่ย
เดี๋ยวพูดความจริงเดี๋ยวพูดความจริง
นี้มา ร่วมเปิดโรงพยาบาลกระดูกและข้อค่ะเป็นไง
เบียร์ขยับหน่อยเบียร์ขยับหน่อย
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานครับเปิดGrand Opening ครับโรงพยาบาล KDMS ครับเป็นโรงพยาบาล ข้อกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะฮะชื่อโรงพยาบาล KDMS หรือว่าโรงพยาบาลข้อดีมีสุขครับผม
เราเคยมีปัญหาข้ออะไร
มีผม <laughs> ความจริงผมแบบมีแบบว่าปัญหาเกี่ยวกับร่างกายหลายอย่างเช่นแบบที่หลักๆผมแบบเป็นพวกแบบปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้ก็แบบมาพูดคุยกับคุณหมอด้วยครับคุณหมอก็มีข้อแนะนำแล้วก็นี่ความจริงเดี๋ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไป check up ต่อเลยครับ
ตรวจจริงจังเลย
ตัวจริงจัง
ตรวจจริงตรวจจริง <laughs> เพราะว่าคุณหมอบอกว่าใช่เพราะเมื่อกี้ลองคุยกับคุณหมอบนเวทีคุณหมอก็บอกว่าปัญหาของผมคือแบบ
เออ มันมีปัญหาอะไรบ้าง
เหมือนแบบปวดหลังเรื้อรังอะไรเงี้ยน่าจะลองเช็คน่าจะลองทำเอ็กซเรย์ลอง MRI ดู คุณหมอก็ใจดีอยู่เช็คให้ครับ
กลัวเลยไหม
ก็
กลัวมันจะเป็นอะไรเยอะ
คงไม่ได้เป็นอะไรหนักมากแต่ว่า
ไม่เมื่อกี้คุยเบื้องต้นแล้วคือน่ากลัวจะเป็นแค่กล้ามเนื้อ
อืม
กล้ามเนื้อ แต่ว่ารู้ปัญหาก็ดีก็เลย
ครับจะได้แบบถ้าเกิดเป็นอะไรก็รักษาไว้ก่อนครับแก้ที่ต้นเหตุครับผม
รักษา ของแม่นะคะเป็นไงบ้าง
ของเปล่าแม่ก็
แข็งแรงกว่าพี่บอย
ตามตามวัย <laughs> ตามวัยปวดเมื่อยทั่วไป
อืม
แต่มาคือดีมากเลยมารู้ว่านี่เป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้อะไรเยอะแยะ
ครับ
หาหมอจะได้หาหมอเลย
จริงๆไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตของเรามาการเคลื่อนไหวการ movement อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะแบบเหมือนเมื่อยอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยยืนอยู่ก็เดี๋ยวก็บิดตัวเดี๋ยวก็ทุบหลังมั่งก้มๆมั่งให้กล้ามเนื้อมันยืดอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีถ้าเกิดมัน
อ่ะ เนี่ยมาวันนี้นะได้รู้แบบ เป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นก็ดี
ต้องหาหมอไม่ใช่หาเก้าอี้นวด
เพราะว่าปกติหาเก้าอี้นวด
เออไม่ค่อยไปนวด หาเก้าอี้นวดไม่ถูกใจเปลี่ยนใหม่
อืม
ชอบมากเก้าอี้นวดดีมาก
หาหมอเถอะ
ดีทั้งหมอดีทั้งเก้าอี้นวด ครับผม
เครื่องไม้เครื่องมือเป็นไงบ้างคะจากที่เราได้เดิน
อ๋อได้ดูดีครับแล้วก็คือ
เป็นโรงพยาบาลเพิ่งเปิดนะ
ใช่ครับแล้วก็โรงพยาบาลคือที่นี่ด้วยความที่แบบมีคุณหมอเก่งๆเยอะใช่ไหมฮะมีคุณหมอเป็นอาจารย์หมอจากแบบโรงพยาบาลดังๆเยอะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีอะไรเขาก็แบบเป็นสมัยใหม่อะไรเงี้ยครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมก็ได้ลองเลยผมก็แบบเหมือนกับได้เป็นลูกค้าแรกๆเลยครับได้ลองเลยฮะ
เป็นอาจารย์หมอ
มีเคยแบบเจ็บรุนแรงเลยไหม
เคยตอนนั้นไงที่นอนแบบที่ผมเข้าโรงพยาบาลนะที่ว่าผมออกกำลังแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วที่ตอนนั้นพี่นักข่าวก็แบบไปสัมภาษณ์กันที่ปลายเตียงเลยตอนนั้น
อ่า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 
อ๋อ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นหายแล้วหายดีแล้วใช่ไหม
หายแล้วตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลประมาณ 3-4 วันก็ไปทำกายภาพแล้วก็กลับบ้านครับ
อืม อ่ะโอเคใครที่มีปัญหาก็
ครับก็ใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากขอคำปรึกษามีคุณพ่อคุณแม่หรือว่า คนชราที่บ้านนะฮะอยากมาปรึกษาเรื่องข้อกระดูกกล้ามเนื้อนะฮะก็เรียนเชิญมาที่นี่ครับโรงพยาบาลข้อดีมีสุข KDMS นะครับผมก็มีปรึกษาครบทุกรูปแบบเลยครับผมก็ แวะมาได้ครับ KDMS ครับผม
อ่ะแม่คะช่วงนี้ลูกชาย
เอาบุกเลยบุกเลยเหรอ
มีความรักเนาะ
บุกเลย
อะไร
ช่วงนี้ลูกชายดู happy นะไม่ไม่ไม่
ไม่ถามผมเลยเหรอ
อ่ะแม่ก่อน
ถามบ่อยแล้ว
บุกเลยเหรอ
ถามถ้าถามนะวันเนี้ย ได้แต่ความรู้เรื่องข้อและกระดูก
เออ
อ่ะจริง
แม่อยู่เป็นมาก
อ้าว มานี่พูดเรื่องจริง
เออ
อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้รอได้เจอแล้วเดี๋ยวจะมาพูด
ยังไม่
อ่ะยังไม่ได้เจอเหรอครับ
เคยเจออีกเหรอคะแม่
เคยเจอทีหนึ่งที่สตู
ไม่ ที่สตู
อ่า
น้องน้องน้องน่ารักยังไงบ้างครับวันนั้นน้องน่ารัก
ใช่ตอนนั้นคือ
อ๋อ
แล้วเราลองทำหน่อยครับแม่
โง
อะไรนะ
เฮงเป็นไงคะ
น่ารักไหมน้องน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารัก
อัปเดตยังไงกันบ้าง
ไม่พูดเลยไม่พูดอะไรเลย
อ่ะไม่งั้นถามแม่ดีกว่าแม่รู้สึกไง
อย่าหยิกหลังแม่สิ
กลัวแม่เจอนักข่าวแล้วแบบแม่พูดหมด
บ้างกัน
รู้สึกไงบ้างลูกมีแฟนในรอบ10 ปี
มีแฟนแล้วหลังจากที่
เออ
เออคุณแม่อยากให้
ยัง
ไม่มีมานาน
มีมานานแล้ว
ไม่ได้เป็นแฟน
แบบมีคนคุย
อ่ะที่มีคนคุย
มีคนคุยมี
อ่ะมี
ชัดเจน
คนคุย
คนคุย
เออ
แม่รู้สึกไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ
เออ
มีรอบเนี้ยที่ไม่เจอแม่บ่นใช่ไหม
เออ
อืม
ปกติจะแบบอยากให้บอยมีเมียอยากให้บอยมีเมียแต่พอเริ่มมีคนคุยแล้วเราก็รู้สึก
<laughs> เออใช่
สายตาแม่ดูบ่งบอกดี
ดีจะได้ไม่เหงา
<laughs> จะได้ไม่
แต่เมื่อกี้ก็ถามว่าเคยเจอทีหนึ่งเป็นไงบ้าง
อ๋อต้องให้พูดใช่ไหม
อ่าใช่
พูดเลยแม่เต็มที่
อยากรู้เองอยากรู้เองอยากรู้เอง
เมื่อกี้ตอบน้องเข้าไปแล้วบอกว่าน่ารักค่ะ
อ่า
แต่คือเฮียก็ไม่แบบไม่ค่อยมาเล่าเรื่องความรักอะไร
ยังไม่พามาแนะนำอย่างเป็น
ไม่เล่าไม่
ให้ฟัง
ทางการ
เล่าไม่เล่าอะไรเลย
จริงๆคุณแม่ติดตามความข้างรักของเฮียบอยไหมคะ
แต่แอบติดตาม
แม่ก็ดูอินสตาแกรม
แบบลงรูปคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ติดตามไหมคะโซเชียลของพี่บอย
แม่ก็ดูอยู่เรื่อย
อืม
มีถามไหมคะ
กับดึกบ่อยไหมคะ
รถติดเหรอ
ฮะ
รถติด
เออ
ๆเออเออ
ทำงานทำงาน
เสียงหลงเลยอะ
ช่วงนี้บอยเขาดูแบบสดใสเลยมีความสุขกว่าเดิมร่าเริงเลยสดใสเลย
นี่เอาความรู้สึกตัวเองมาถามด้วยกัน
ยังไงครับบ้างแม่
ไม่ค่อยรู้เลยค่ะเพราะว่า เหมือนรู้สึกว่าห่างเหินกับเราไปเลย
เอาแล้ว
เลยตอบไม่ได้อะหนู
แล้ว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 
แต่โอเคใช่ไหมคะ ให้เขาไปมี
เออโอเค
อย่าส่งซิกแม่สิ
ดีมากตอบกลางๆไป
ไม่กลางไว้เองแล้วนะเนี่ย จริงๆบอยจะพามาเจอแม่หน่อยมาทานข้าวอะไรเลย
ก็คืออย่างที่บอกเคยเจอทีนึงตอนนั้นที่น้องเขามาถ่ายงานที่สตูก็ได้เจอครับแต่ว่าก็มีความคิดว่าอยากพามาเจอแม่ครับก็อยากพามาให้แบบพูดคุยรู้จักทานข้าวอะไรเงี้ยคือพามาเจอแน่นอนครับผม
เป็นทานแบบครอบครัวใหญ่เลยไหมคะแบบพี่น้องเรามาหมดวันใหม่
อ๋อคือเอาเน้นที่แม่ก่อนละกันเพราะความจริงแล้วคืออย่างพัดเขาก็รู้จักกับเฟย์อยู่แล้วเขาเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้ววันใหม่ก็เคยเจอวันที่มาถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวถ้ามีจังหวะดีๆเดี๋ยวก็คงพามา ให้รู้จักกันที่บ้าน
เขามีส่งของส่งขนมอะไรมาให้คุณแม่มั้ง
ก็มีบ้าง
อ๋อมี
ก็มีบ้าง
ไปอเมริกามีของฝาก
<laughs> คือมีล่าสุดที่ส่งมาคือ
ตรุษจีน
ตรุษจีนเนี้ยเขาก็จะส่งเค้กรูปส้มมาให้แม่ ครับ
โอเคนะเดี๋ยวแม่ พี่บอยพูด
แค่นี้เลยเหรอวันนี้ไม่ต้องถาม
แม่เชิญออกเชิญแม่
ใช่ ให้บอยอยู่
ออกได้แล้วใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวให้แม่พัก
แม่พักก่อนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าบอยพูดได้
แม่ขอรูปนึงก่อนแม่ขอรูปนึงทีนึงก่อน
ขอคู่กันขอคู่กัน
แม่หนึ่งสอง
ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะแม่
ที่จะไป
เดี๋ยวรอข้อมูลจะเยอะกว่านี้ให้เจอก่อน
รอก่อนเนาะ
อ่ะแม่
เดี๋ยวคุณแม่มา
แม่กับบอยนะคะก็มีนะ
เดี๋ยวบอยไม่ให้แม่รับงานแล้วเนี่ย
อ่ะแม่ คู่กันคู่กันด้วย
กลัวใช่ไหมแม่
ใช่
เดี๋ยวใช้ในวันที่แถลงแต่งงานนะ
อยากขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
แม่มีงานหน้าไหนที่ออกวันใหม่
ใจเย็นอ๋อแบบไม่มีผมเหรอ
เราต้องไปถามแต่วันใหม่แล้วแหละ
ไปถามวันใหม่
แม่ขออันนี้ทีนึงนะ
วันใหม่เหมือนพายุอ่ะ
ใช่เทรนมาดีใหม่
วันใหม่เหมือนพายุนะ ไม่หลุด
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาไม่หลุดเหรอไม่หลุด
ขอบคุณครับแม่
โอเค
แต่ถ้าถามแม่ได้หมดเนี่ย
อ่ะยังไง
ครับ
อ่ะถามก่อน วาเลนไทน์เป็นโควิดเฉย
เออใช่ก็
ผิดแผนไปหมด
ใช่ครับก็ มารู้ตัวก็คือคืนวันที่13ดึกๆใช่ไหมก็เริ่มเหมือนกับวิวขาวิววิวเหมือนกับเอ๊ะจะมีไข้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเริ่มมี กลืนน้ำลายแล้วก็เจ็บคอนิดๆอย่างเงี้ยครับก็พอตื่นมาก็แบบมึนๆด้วยก็เลยอ่ะ ตรวจก็เกมเลยก็แบบวันวาเลนไทน์พอดี14พอดีเลยครับผมก็
หลังจากที่ไม่ได้ฉลองวาเลนไทน์มาหลายปีก็ไม่ได้ฉลองต่อไป
ใช่ครับก็ไม่ได้ตรงวันครับ ก็มากิน วาเลนไทน์ย้อนหลังแทนตอนที่ออกจากโรงพยาบาล
อย่างอารมณ์นั้นแบบว่ามันทั้งติดโควิดทั้งวาเลนไทน์มันความรู้สึกมันสับสนยังไง
ความ เสียดายอะไรมากกว่ากัน
ก็ ความจริงตอนนั้นก็หลายๆอย่างห่วงที่บ้านใช่ไหมครับห่วงเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องวาเลนไทน์ด้วยเพราะว่าความจริงก็คือ
เตรียมร้านอาหาร
เตรียมไปแล้ว
ใช่อะเหมือนกับเราก็มีจองอะไรไว้แล้วแล้วก็ความจริงก็คือ มันเหมือนกับ ตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะออกไปนอกบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผิดแผนหน่อยก็ขอโทษขอเรื่องหมายถึงว่าเราก็รีบเคลียร์เรื่องงานนู่นนี่ส่วนตัวของเฟย์แล้วเราก็ขอโทษเขาว่าขอโทษด้วยที่แบบวันนี้แบบ ไปตามแผนไม่ได้ซึ่งเขาว่าเข้าใจนะตัวเฟย์เขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็ขอโทษเขาด้วยเพราะว่าเขาก็ต้องกักตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่เขาก็เข้าใจ
อย่างอาการก่อนนะคะว่าแบบอาการเพลียเป็นยังไงบ้างคะในช่วงโควิดต้องแบบรักษาที่บ้านหรือว่ายังไง
ช่วงที่รักษา
อยู่โรงพยาบาลครับอยู่โรงพยาบาลก็ความจริงอาการผมโชคดีคือไม่ได้เป็นอะไรมากก็จะมีแค่นี้แหละมีไอ มีคันคอสรุปไข้ก็ไม่มีนะครับวัดไข้ก็ไม่เคยขึ้นเลยครับแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดก็ปกติไม่มีฝ้าไม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาการค่อนข้างเบาครับผมก็พอออกมาก็ปกติเหมือนเดิม
แต่คุณหมอให้กินยาฟาวิ
ก็กินยาครับกินยาครับใช่
จริงๆจริงๆต้องไปเช็คหลังจากนี้ไหมเพราะว่ามันจะเป็นแบบภาวะหลังติดโควิด
ลองโควิด
อ๋อ
กลัวมั้ย
ก็ คือคุณหมอแต่ขั้นแรกคุณหมอบอกว่าผมก็มีถามครับแต่ขั้นแรกคุณหมอบอกว่าก็ผมโชคดีหน่อยว่าอาการเป็นไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากนี้ถ้ามีอาการอะไรที่แบบผิดปกติเช่นแบบเหนื่อยง่ายมากขึ้นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองไปเช็คไปเอ็กซเรย์ปอดดูครับแต่ว่าเท่าที่ตอนอยู่โรงพยาบาลนะผมเอ็กซเรย์ไปหลายรอบครับก็ไม่มีอะไรปกติดี
ตาไม่เขียวไม่ฟ้าไม่ม่วง
ไม่มีอะไรผิดปกติครับผม
คุยกับแก๊งเพื่อนไหมคะคนแก๊งคนดีที่ไหนก็
เออตามกันมา
เหมือนกัน
ก็ความจริงแล้วก็แบบคือตอนแรกอะรู้จากเจมส์จีก่อนเพราะว่าเจมส์จีอะทักมาว่าแบบเนี่ยเป็นเหมือนกันทำยังไงดีต้องแบบติดต่ออะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาการเป็นยังไง
อืม
แล้ว ก็เป็นเกรซใช่ไหมแต่ว่าที่มันแบบแอบตลกก็คือแบบ
อะไร
อเล็กคืออเล็กกับพิมพ์เข้ามาในกลุ่มบอกว่า อีพี่เป๊กเหลือมึงคนเดียวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกอ้าวอเล็กมึงไปร่วมก๊วนกับเขาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็สรุปแบบเป็น3คนคือเป็นวันเดียวกันไหม
วันอเล็กอเล็ก
ไล่ๆกัน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
หลังวันหนึ่ง
ติดกันอะ
อ่าพัดกันวันเดียว
ในวันที่ผม กำลังจะออกพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับส่งไม้ผลัดกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆมันติดต่อผ่านไลน์ได้เหรอ
ติดต่อผ่าน
ก็ได้ดิ
อันนี้สงสัยเลยเด็ก
คือที่คุยกันแล้วแบบ คุยกันเป็นประเด็นในกลุ่มก็คือตอนที่ผมอะ อยู่โรงพยาบาลอะมีนัดไอ้พวกนั้นอะนัดคุยกันนัดคุยงานกันแล้วก็กะว่าเดี๋ยวผมหายอะผมจะออกไปคุยกับพวกมันปรากฏผมออกพอผมหายอะพวกมันก็เข้าไปก็เลยยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้คุยเลย
ใช่เพราะความจริงคุยกันเรื่องจะทำรายการอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือทุกวันนี้ยังไม่เจอกัน
นี่ไงเตรียมแรก
ฮะ
เตรียมแรกโควิด
<laughs> ก็อาจจะมีการเล่าเรื่องนี้
ยังไม่ได้เจอ
ก็ยังไม่ได้เจอกันเลยเพราะตอนนี้ก็ยังรักพวกนั้นยังรักษาตัวอยู่
ยัง ยังรับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะไปกลับไปที่เรื่องเฟย์ค่ะ
แต่ว่า พอหายปุ๊บก็ฉลองเลยวันแรกออกมาฉลองเลย
โมเมนต์โมเมนต์
ใช่เพราะว่า <laughs> พอดีพอมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอดีว่าพอหายปุ๊บแล้วเนี่ยผม
มันอั้น
ออกมาก็ชวนเขาทานข้าวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำงานต่างจังหวัดอีก หลายวันครับก็เลย นัดทานกันวันนั้น
อ่ะ
ครับ
ยังดีใช่ไหมคะมีล็อกที่ ดินเนอร์กันได้พอดี
อ๋อใช่ใช่ก็ยังดีว่าแบบมีวันว่างตรงกันพอดีในวันนั้น ก็ถือว่าเป็น ฉลองวาเลนไทน์ย้อนหลังไป
เป็นไงคะวาเลนไทน์แรกในรอบหลายปี
เออสำหรับตัวเราเองอะตัวเราเองเลยไม่ต้องตัวเฟซตัวเราเองรู้สึกไงว่าเฮ้ยวาเลนไทน์ของเรา
มันมีวันของเราแล้วเลย
เออ
<laughs> ก็ความจริงแล้วก็ดีใจแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นพิเศษมากแล้วก็เหมือนกับทานข้าวกันปกติพูดคุยกันปกติแล้วก็มีการพูดกันว่าเออ Happy Valentine นะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้มันจะไม่ตรงวัน
วาเลนไทน์ขอเป็นแฟนเลยไหม
ยัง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 
ทำไมอ่ะ
ยังยัง ยัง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 
จริงๆมันทำตัวลำบากนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้วาเลนไทน์มานานแล้วพอมันถึงมันรู้สึกว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่คุ้นเคยคุ้นชิน
ฉันต้องทำอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
มือไม้อะไรอย่างงี้
ก็ความจริงแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบ ถึงขั้นว่าแบบว่าเอ้ยมันมีความรู้สึกแปลกแยกแตกต่างอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราก็มี
เตรียม
ไม่คุ้นบ้างเช่นแบบเราก็มีการโทรไปเตรียมสั่งดอกไม้ไว้ให้เขาต้องอันนี้คือตั้งแต่วันที่14อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวันนั้นเราก็ตอนแรกกะเอาไปให้ตัวเองก็ไปไม่ได้ก็เป็นส่งไป ใช่ไหมก็ส่วนเรื่องของทานอาหารมันก็แบบเหมือนทานปกติทั่วไปครับก็แต่อาจจะเป็นความรู้สึกดีๆว่าเป็นวาเลนไทน์แรกของเราอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเลือกเป็นดอกทานตะวันเพราะเธอเป็นทานตะวันของฉัน
เป็น My Sunflower
ความจริงก็คือรู้สึกว่าเหมาะกับผมเองก็เป็นคนชอบดอกทานตะวันด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าเฟย์เขาก็เหมือนดอกทานตะวันด้วยเนาะคือเขาก็แบบมีความสดใส
อ่ะ
<laughs> มีความแบบคือเขาเป็นคนที่แบบยิ้มแล้วโลกสดใสอะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วเราชอบนั้นของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นดอกไม้แทนใจกัน
ก็รู้สึกว่าเขาเหมือนดอกทานตะวัน
เขารู้ตัวไหมบอกเขาอย่างนี้
ฮะ ก็บอกเขา
ไม่ถามไหม อ่า
โอ้โห
เราอิจฉา
เอาออฟถามบ้างละมึงอะ
เอาแล้วสถานะตอนเนี้ย มันพัฒนาจากเดิมตอนนู้นไหมมากขึ้นไหม
มากขึ้นเยอะไหม
คือ แน่นอนผมว่าตาม ระยะเวลาที่รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆอะครับความสนิทมันก็มากขึ้นนะครับผมแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันก็เป็นปกติธรรมดาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แต่อย่างเวลาพี่บอยลงรูปตั้งแต่แบบวาเลนไทน์แล้วตั้งแต่กักตัวแล้วก็แบบพอมาลงรูปทานข้าวด้วยกันแบบคนในวงการก็แบบแห่แซวอะไรเงี้ยแฟนคลับก็แซวเราไงคะ
แซวยับ ตั้งแต่มีเธอก็ถ่ายรูปเบอร์ตลอดตั้งแต่
ไม่เห็นโหมดนี้ของเรา
ถ่ายรูปแบบเดี่ยวไม่ได้อีกเลย
เออถ่ายรูปเดี่ยวไม่ได้เลย
ก็คือก็อย่างที่ผมบอกมันก็มาตามระยะเวลาที่รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเรารู้จักกัน มากพอในระดับหนึ่งแล้วที่เราจะกล้าลงรูปคู่กันโดยที่ไม่เขินแล้วก็เป็นจังหวะเป็นเทศกาลพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นตามจังหวะด้วย
ก็เรียกว่าชัดเจนกันทั้งสองฝ่ายเพราะเฟย์ก็ลงรูปเราแล้วเหมือนกัน
ครับผม
รอแค่คำว่าแฟนคำเดียว
<laughs>
หรือว่าจริงๆแล้วสถานะเรารู้กันสองคนว่าเป็นอะไรกันแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ
ไม่หรอกเอาจริงๆก็คือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขอเขาเป็นแฟนอะไร
ต้องมีอีเวนต์
ไม่ได้คงไม่หรอก
ไม่หมายถึงว่าที่เรา plan ไว้ว่าเราจะมีแบบ moment ที่จะขอเขาหรืออะไร หรือให้มันไหลไป
ให้ไปตามจังหวะธรรมชาติดีกว่าผมเองผมเป็นคนที่แบบไม่ได้
ต้องมีข้อจำกัด
ผมเป็นคนแบบ simple simple ด้วยแบบคืออยากชอบอะไรที่แบบว่าแบบธรรมดาสบายๆอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับก็ถ้าผมคิดว่าถ้ามันถึงระยะเวลาที่พอเหมาะรู้จักกันมากพอ ถึงเวลาที่เหมาะสมก็เดี๋ยวมันก็คงเกิดขึ้นเอง
ตอนแรกเหมือนฟางก็ห่วงเราเวลาไปไหนว่า มาเม้นห่วงน้องสาวอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาเริ่มแบบแซวแล้วเรา
พี่ฟางเหรอ
เรียกพี่ฟางเลยเหรอพี่ฟางเลยเหรอ
ไม่ เราก็เรียกเขาพี่ฟางคือผมเป็นคนที่ติดเรียกคนอื่นว่าพี่บ้างอยู่แล้วแล้วก็ เราก็เรียกเขาพี่ฟางตามที่ว่าเขาเป็นพี่สาวของเฟย์อะไรเงี้ยเวลาเราคุยกับเฟย์แล้วเราถามถึงฟางเราจะพูดว่าพี่ฟางล่ะนู่นนี่อะไรเงี้ยครับก็ ความจริงแล้วกับพี่ฟางก็รู้จักกันแหละเพราะว่ามันก็มีจังหวะที่เราก็ได้ไป เจอกันไปทานข้าวด้วยกันกับพี่ฟางด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้จักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น
อย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่านนี่เหรอ
พี่ว่านเหรอ
พี่ว่านไหม
ปกติเรียกพี่ว่าแต่จริงปกติเรียกพี่ว่านพี่ว่านอยู่แล้วด้วย
อายุเท่ากัน
ใช่ใช่ เพราะว่าคือเหมือนกับว่าผมไม่ชอบติดเรียกคนที่แบบไม่ใกล้ว่าเป็นพี่ผมก็เรียกพี่ทุกคน
อย่างนี้บอกพี่ฟางเลยค่ะว่าแบบเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องห่วงสบายใจได้
ครับไม่ต้องห่วงครับอาจารย์
บอยยังเขินไหมเวลาคนเข้ามาเม้นแซวมาแซวเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขินนะคือส่วนใหญ่เพราะว่าเขินที่เวลาคนมาเม้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเม้นว่าแบบเราแบบคลั่งรักอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่าผมคลั่งรักหรือเปล่าแต่ว่า คือผมก็เอา ก็ผมมีคนคุยอ่ะผมก็อินกับ moment นี้อ่ะผมก็รู้สึกดีกับ moment นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้คลั่งไม่คลั่งอันเนี้ยผมก็แล้วแต่คนจำกัดความ
ตามที่เกรทบอกว่าบอยบอกว่าเป็นอารมณ์ที่มันมีความสุขมากที่บอกเกรทไป
ฮะ
ใช่ไหมมันเป็น
ใช่เพราะว่าเกสมันก็ชอบมาแบบอ่านเกสมันก็แบบชอบมาถามอัปเดตแบบว่า
ยังไง
แบบว่าแบบเป็นไงวะมึงแบบความรู้สึกมันดีไหม อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไปหมดเลย
ถามเป็นนักข่าวเหรอมาถามทำไมอ่ะ
มันจะชอบแบบเป็นไงวะมึง แบบมีคนคุยมันแบบดีไหมดีไหมดีไหมเนี่ยเป็นคำถามประจำของมัน
ตัวเองก็ไม่ได้ว่าโสดนะ
ดีไหมมึงดีไหมมึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาอัปเดตบ่อยเหมือนกันนะพี่เกด
เวลาเจอมันจะชอบถามหรือบางทีถ้าได้คุยกันเรื่องงานก็จะชอบถามอันเนี้ยทิ้งท้ายแบบ
ทำตัวเป็นนักข่าว
ดีไหมดีไหมเนี่ยอะไร
แล้วเราไม่สงสัยหรอกวันนั้นที่ไปกินข้าวเราเขานั่งอยู่คนเดียวเหงา
ไม่สงมัน ไม่พามาหรือเปล่า
เราเปิดประเด็นแล้วนะเราเปิดประเด็นนะ
ฮะ
เราเปิดประเด็นนะ
ไม่หรอกไม่หรอกคือ
เขามีงบงิบไว้หรือเปล่า
ฮะ ถ้ามีเขาคงพามาแหละผมว่าแต่เขายังไม่มี
จริงๆแล้วเป็นคนถ่ายรูปหรือเปล่า
ฮะ
คนถ่ายรูปมันก็คือคนเช็ค
ไม่วันนั้นคนที่ถ่ายน่าจะเป็นพนักที่พนักงานในร้านครับใช่ ไม่ใช่เกรซไม่ได้พาไป มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไม่ได้พาไป
มีแผนจะแบบไปเที่ยวไหนกันไหมคะเตรียมจัดทริปไปกับน้องหรืออะไร
อ๋อ ยังไม่ได้คุยกันถึงจุดนั้นเลยครับ เรื่องเกี่ยวกับโควิดด้วยแหละก็เดี๋ยวรอ เวลาที่เหมาะสม
คบกันช่วงโควิดมันลำบากในการเจอกันไปไหนมาไหนกันไหม
ก็มีบ้างในบางจังหวะเนาะที่แบบมันมี บางทีอย่างเช่นน่ะ พอช่วงนี้ที่แบบเริ่มแบบ มีการแบบระบาดมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นนะครับคือก็เท่าที่ตามสถานการณ์อำนวยครับผมก็ไม่ได้ว่าลำบากหรือว่าไม่ได้อะไร
อย่างบอยมีแฟนครั้งนี้หลายคนจุดพลุว่าเฮ้ยเฮียบอยมีแฟน
ก็คือยินดีสักทีว่าเออเนี่ย
มีสักทีอะไร
เพราะทุกคนก็เชียร์มาโดยตลอด
หลังจากที่แห้งมานะ
ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนแบบบางทีมาแบบเหมือนกับจำกัดความว่าผมคลั่งรักหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยเห็นผมใน moment นี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ใช่ผมก็ไม่ได้ อยู่ใน moment นี้มานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีหลายคนนี่แหละก็มาแบบจุดพลุดีใจที่ผมเห็นผมแบบว่าได้มี moment นี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอบคุณครับ
แล้ว moment เรากับ moment อเล็กเราว่าใครมันตลอดมันจะคู่ฟรีกว่ากัน
คู่นั้นเหรอ
ใครข้างกว่ากัน
ผมว่าอันนั้นก็คลั่งเหมือนกัน
ทั้งคู่หรือว่า
คลั่งอันนั้นคลั่ง
ทั้งคู่เลย
ก็ น่าจะ แต่ว่า
ตอนไปกินข้าวมันเป็นคู่คู่นั้นเป็นยังไง
เขาก็น่ารักดีเขาก็แบบว่าดู
สวีทกันหนัก
ก็ผลัดกันแซวไปผลัดกันแซวมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็น่ารักดี
ทำไมกลัวโดนเอาคืน
ใช่ให้มันพูดเอง
บอยดูพูดน้อยเนอะ
ฮะ
นี่งงอยู่เนี่ย
ไม่น้อยนี่ ผมไม่พูดน้อยผมพูดปกติ
ค่อยๆพูด
ไม่แต่ว่าเรื่อง หมายถึงว่าพอเป็นเรื่องของอเล็กกับโบใช่ไหมคือเราก็ไม่ได้ไปรู้ลึกขนาดนั้นจริงๆหรอกแต่เราก็รู้ว่าเขาก็ดู รักกันดีอะไรอย่างนี้ก็น่ารักดีเป็นคู่ที่แบบว่าค่อนข้างแบบเป็นคนตรงๆด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
เวลาหลังจากนี้ไปไหนมาไหน ทุกคนมีคู่แล้วต้องชวนพี่เกดไปทุกคนกลัวหรือกลัวเขาจะเหงา
กลัวเหงา
อ๋อไม่กลัวหรอกคือเกสเนี่ยเขาอยู่กับผมเนี่ยเขาไม่มีคู่เขาอาจจะ
ถามเขามาถามเขามา
เหงาแต่ว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาอาจจะไม่เหงาก็ได้ไงใช่ไหม
เอ้า
เราก็ไม่
เราจะหลุดอะไรหรือเปล่า
ฮะไม่
ติดโควิดเขามีแมวมาเฝ้า
เอาเหรอ แต่คือคงอย่างเกสไปวันนั้นก็คงไม่ได้เหงาหรอกคือไปก็เหมือนกับเราก็ไม่ใช่ว่าไปแล้วต่างคนต่างอยู่กับคู่ตัวเองแบบสวงสวีทอะไรแล้วก็เหมือนไปเป็นกลุ่มเพื่อนมากกว่าใช่เฮฮาฮาเป็นเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับฉันพูดน้อยเหรอ
อ่ะบอยต้อง
ดูสงวนท่าที
ปกติเธอจะ
ดูกลัวหลุด
ไม่ได้กลัวหลุด
ขอตอนใหม่ข้างหน้าไม่ได้แล้วนะ
เหนื่อยง่ายเพราะโควิด
คุณหมอมาบอกเหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่าย
ขอสัก30
เดี๋ยวไปจากโรงพยาบาลนี้ไปเช็คอีก